มาตรา 118/1 วางหลักว่า การเกษียณอายุที่นายจ้างและลูกจ้างตกลงกันหรือที่นายจ้างกำหนดไว้ ให้ถือว่าเป็นการเลิกจ้างตามมาตรา 118 วรรค 2 วรรค 2 ในกรณีที่มิได้มีการตกลงกันหรือ กำหนดการเกษียณอายุไว้ หรือมีการตกลงกันหรือ กำหนดการเกษียณอายุไว้กว่า 60 ปี ให้ลูกจ้างที่มีอายุครบ 60 ปีขึ้นไป มีสิทธิแสดงเจตนาเกษียณอายุ โดยแสดงเจตนาต่อนายจ้าง และให้มีผลเมื่อครบ 30 วันนับแต่วันที่แสดงเจตนา ให้นายจ้างจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้างที่เกษียณอายุนั้นตามมาตรา 118 วรรค 1